จนเนยแห้งตัวในเหอะโหงเขานี่
โอ้ยไก่อันนี้มันชุกไว้นะไก่
อืม
โอ้ค่อยค่อยเอา ผ้าจิ้มกับอันนั้นอยู่
เชอสาม
โอ้ยแบบ
คนกระตือ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน ตื่นมาเช้านี่ก็คือ สภาพนี่เลยทุกคน เป็ดสาวผู้ไทย ลูกมันนะสี่โต พ่อกับแม่มันโตสองโต เป็นห้าหกโตทุกคน มาเอ็ดเบอร์ทุกคนเอ้ยจักมาจักเบอร์นี่นะปะดีแหละเฮาบ่าวผู้ไทยเพิ่นเบิ่งกล้องเบิ่งทุกคนว่ามาหรือเปอร์เอ็ดนี่ มันกัดกระโตนี่ทุกคนกัดปะกัดปะนี่ กำลังผักไข่ทุกคนเอ้ย เป็ดสาวไทยนะ
เติบได้เป็นดีกัน
เติบหมดเลยนะหนึ่งสองโตสามโต
ท้องโตไม่เห็นเห็นรองหอย
และโตผู้กับอีโตหนึ่งนะทุกคน มีเห็นทุกคนแบบให้ทราบสู้เลยนะเป็ดสาวไทยยังเลือกโตเดียวเลือกตัวเดียวก็คือเลือกตัวน้อยแต่เบิ่งตามเบิ่งนะมันกินอิ่มเลยทุกคน มันผู้มากินนะ ค่ะเป็นมาแต่ตามเบิ่งนะมาผู้มากินนะมันมันคือสิอิ่มแหละ
มาจะเปิดแล้ว
จากมาจากเบอร์ก็มีฮู้ทุกคน แต่ว่าปดีเฮาว่าผู้ไทยเบิ่งเบิ่งก้องลองเบิ่งหามีฮู้จักว่ามันกินยามเหลือหั้นนะ มันมากัดยามเหลือ แต่ตัวผู้กับอีโตลูกมันตัวหนึ่งในมีเห็นทุกคนสาวไทยห้ารอบนี่แหละเห็นแต่หอยมันกินมันมันมันสิกินหั้นนะ แต่ว่ามีฮู้จักว่าเปิดกินยังเหลือตัวเดียวเลยทุกคนเป็ดชาวไทยนะ
อู้เบอร์เลย เป็นเบอร์กัน เลยเติบแล้ว เหลือหำเป็นเป่าแล้วเจ้า
ยังเหลือตัวเดียวขอรอทุกคนเออชาวไทยแยงเช้าแยงแหลงอยู่เป็ดนะ ตื่นเช้ามามืดมันเอ็ด เบิ่งขี้ละบอกไข่ กำลังพักไข่อยู่แม่มันทุกคนเอ้ยแม่มันนะกำลังพักไข่นี่นะ จะได้ก็เกิดอีเลยนี่ เย็นเลยบัดนี้ แม่มันตายเลย มาเอ็ด สาวไทยว่าสาวไทยอย่าไปพักเองทุกคนเพื่อผู้วิธีอันเพาะไข่กับเบาะในเด้อ เพราะว่าอีต้นนะนะมันกำลังพักเนี่ยนะจะได้ก็อ้อแล้วนี่นะ สาวไทยว่ายี่ลองเอาไปอัน พักเองค่ะพี่พักเองก็ต้องได้ต้มกินทุกคน เพราะว่าแม่มันตายอะนะ สิได้อยู่สาวไทยก็ว่าโอ้ย คันว่า รุ่นนี้อ้อนี่แห้งลายอีกสาวไทยว่าเพราะว่าตัวนั้นก็เริ่มเติบแล้วเด้ สิได้ทุกคนเอ้ย แม่ตายเบิดแม่กำลังพักไข่ คิดฮอดเป็ดเด้ทุกคนเอ้ยยังเลยแต่ความทรงจำเป็ดนะ เมื่อยเมื่อย ตื่นเช้ามาแล้วก็พอเรื่องแบบนี้แล้วก็ ไม่ได้แหงฮอดได้เยอะหญ้าทุกคนเลยเพื่ออย่าเลี้ยงเตอร์เพื่ออย่าได้อันนี้ก็หมดจากศิลปะทุกคนสาวไทยเลี้ยงเป็ดนะ เฮ้ย อันนี้ก็จักละเอ็ดนั่นเลยจักดามันละเป็น ลูกหรือว่ามีเป็นก็มีฮู้อันนี้นะ สาวไทยว่าอย่าเอาดอกไผ่นะไต้ซื้อมันนะ จักละได้จักมี ลองเบิ่งตัวเลย ไข่อยู่นี่ คันว่าเฮาใต้ไผ่เซอแบบนี้ก็ละได้พ้นอยู่บ่ทุกคน สาวผู้ไทยนะมักเลี้ยงเป็ดทุกคนเอ้ยมักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แต่ว่าเลี้ยงแล้วมันเป็นแบบนี้แหละ คันว่ามันเย็บแพร่เย็บผืนแล้วมันต้องมีแนวเป็นนะทุกคน สาวผู้ไทยนะโอ้เมื่อยเด้ เว้ามาแล้วก็เมื่อย อันนี้ก็ประมาณอีอัน ทิศช่องทิศก็คือสิเห็นหน้าแม่นะอันนี้ก็ หลังจากที่โคเป็ดแล้ว แล้วก็พากันมานะ
สบายดี
มื้อนี้วันพักมื้อนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ สวรรค์ก็ฮักกะลูกแต่ไข่แล้วก็มานะนี่ไปทางนี้เอา มันถึงมีอันนั้นไปใกล้ย่างย่างตามไอ้วัน วันบ่งมันได้วัน ไปอองอองก็ได้ไปวันอองไป อองไปหอดหนาไป
ยัง
<laughs>
ยาน
ยาน
เขา
ไปน่ะเออ
ยาน
ยานเผลอ
ไม่
ไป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 
ไปไปไป
หากระหอดน่ะ
ปล่อยเถอะ
พ่อมาตำลัง
น้ำ
เอา ไปทางนี้
อะไร
ไป ย่างย่าง
ดู
มาอะไรมาตำลัง โอ้ชิได้ละผ่านที่ตู้ลืมเอาอ่ะ
วันเอ็ดคือคือมีมากเขาเลยวัน โอ้ยหอนท้องเนาะ มาสิบวันมาเกี่ยวเขานะ หรือว่ามานอนนะ
ตอนนี้ก็มาฮอตนาแล้วทุกคนเราก็มาเอ็ดกิน โอ้อันนี้เอออันนี้ จะมาต้มไส้ ก่อนอื่นก็อย่าเอามันออกก่อนทุกคนเลย ต้มไส้แล้วก็ยังลงไปเกี่ยวเขา จับนี่ ยังอ่ะยังจุมานี่ เฮาเลิกเอามันมันออกทุกคน ยังเลิกแต่ไซ
ไปทางนี้เปล่า
ต้มไส้ได้แล้วก็ออกมาเกี่ยวข้าวทุกคน ได้ลายเติบแล้ว ฮัลโหลเลียมจ้ะ พ่อถือลองตีนข่อย
แม่ลองสิ่งจะสักปากขนาดค่อยนี่นะสักก็ได้
<laughs>
แม่นกสักปาก สักปากมันน่ะ
วายุหาไม่เห็น
แม่แล้วก็ทิ้ง
ตัดลายเธอเลย นี่หรือลำนี่เธอตัดนะเขามีสังเกตเลยนะเขาตัดราคา โอ้คัด
อ๋อเยอะ
คือคัดโตนี่ฮะก็
ไม่ฮักไม่ฮักไม่ฮักกระชื่อน้ำตาลนำตัวฮักตัวไม่ฮักแต่เนี้ยคือคือมีวิ่งแห่งถือว่าเธอมันเป็นห้าวมดบึกจ้ะ
เนี่ยเราก็มามาเยอะขึ้น
โอ้ของเขา จนเลยแห้งตัวได้เหอะของเขานี่ มาเด้อมาเกี่ยวข้าวซอยสวรรค์เด้ออันนี้แหละข้าวของสวรรค์ <laughs> อ่ะปะเอามานี่ เกี่ยวข้าวยางน้ำเด้อ หาสมัครลูกเคย มาเกี่ยวข้าวซอย อืม ของของของเขา สิบเอ็ดโมงไปแล้วไปเงินพักผ่อน
เอาเลยว่าแล้ววันนี้ก็ถึงก่อนล่ะ
พักเที่ยง
เฮ็ดเลยอย่าเขา
ผู้บอกผู้บอกว่าเฮ้ยแล้วเฮ้ยนี่ก่อนเพื่อนก่อนอีก
จะไปก่อนเลย
บ้า
น้ำไปเลยลง พอก้าวแล้วเกี่ยวเขา
โอ้หน้าเขา หน้าบ้านหน้าหน้าลุงอ่ะคืออยู่
เอ้ย ใส่เขาค่ะ สุกเรียบร้อยทุกคน โอ้ยได้เท่านี้แหละสองโหลต้มแล้วมันหยุด <laughs> ต้มแล้วมันหยุดได้เท่านี้แหละ ต้มไก่พร้อมหมดเลย
นั่นน่ะ
เนื้อเขาหน่อยเลย
ไก่ไก่
ฉี่จับแจ่วหนอกไก่
เออแม่ชีจำแจ่ว
เนี่ย
จากน้ำวันวันปิ้นตะกี้นี่หรอ
ของกระปิ้นเออปิ้นตะกี้ดิ
โอ้ยไก่นี่มันชุกไว้นะไก่
อืม
โอ้คอยคอยเอา ผ้าจิ้มกับอันนั้นอยู่
เชื้อสาม โอ้ยแบบโอ้ยกระเตือ
อยู่เชื่อปะเนี่ยวัน
เสื้อเกิดกับเป็นหนู
บอเซอร์อีกเห็นบ่จ้า
หิง
จ้าแบบจับเจียว
นี่
มีเห็นไหนคนไม่เห็นไหน
โอ้ยมี
ขีดไปซกอ่ะ
จนขยื้อป้า
เชื่อใช่พิงนี่
เออ
เขาเลยหิงอยู่
ก็เหลือชก เอามาไหนชกมาถึงนะเจ๊จะคือเขาเหลือเจ๊อยู่ถึง ผูกพาเขาปะอยู่
ไปเลยเด้อ
ขอแจวก่อน
อืม มาหาพี่คุณละหาได้ได้ละหา พี่คุณละหา
ไม่เชื่อยาค่ะ
โอ้เสื้อห้ามแสบ
หาเลย
เอาค่ะเลยเราคิดเลยกัน
มาเด้อก็มาเด้อมาเด้อ
กินมาเลยชิม
งานได้มินิ
อืม
อยู่กล่องอันนี้วัน
ว้าว
เออ
เลย ยาม
อืมกินไม่ได้ทำมือ
ฮัลโหล
ดีแล้วพอดีแล้วช่างพอต้มให้
โอ้ย
ชื่อแต่ว่าควาย ควาย
เออว่าขวาย
ตรงนี้เขาเล่น
สุปไก่ มันซุปไก่ แจวเพ
ก้าวก้าก้อนเขาเลยอันนี้ไปไปเบิ้งเขาให้ดู
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
เยอะละมามีอะไรยา
เป็นอะไรเด้
พิงกี้เมลี่ที่เมื่อไหนอยู่ลุง
เฮ้ยพูด ถ้าคน
ผู้เกี่ยวข้าวลายกับผู้กินให้ลาย
ใช่ใช่
เอากล้องตัวเอากล้องอะไรเขาตัวนั้นมาพี่
กล้องมันนะ
ใช่คุณรอ
เห็นจับแต่กล้องบันเลยนะเขาตัว
กินเขา